ขุดหลุมกันแทบไม่ทัน เมรุระเบิดจนหมดแล้ว หลังทหารเขมรตุยเกลื่อนเน่าท่วมป่า ซากเหม็นคลุ้งแมลงวัน อีกา อีแล้งแห่แทะกินเล่น ญาติต้องค้นหาเอาเอง ฝังกันเอง ตามมีตามเกิด หุ่นไม่เหลียวแลแค่ส่งไตตุยฟรี โดยก็พูดเลยว่าสมรภูมิชายแดนไทยกัมพูชาในเวลานี้ก้าวข้ามคำว่าการสู้รบไปสู่ความอัปยศที่โลกต้องจารึก เมื่ออำนาจและความอยู่รอดของเก้าอี้ผู้นำอย่างฮุนเซนสำคัญกว่าชีวิตของหยาดเหงื่อทหารชั้นผู้น้อยที่ถูกส่งไปตุยในสนามรบ ภาพความโหดร้ายที่ปรากฏอยู่ตรงหน้าคือ ทหารเขมรที่นอนเกลื่อนกราดอยู่ในป่าทึบ ไร้การเหลียวแลจากมาตุภูมิ ปล่อยให้แมลงวันรุมแทะกินเนื้อหนังจนอืดพอง อีกายกฝูงลงมารุมถึงจนเหลือแต่ซากที่ระบุตัวตนแทบไม่ได้ แต่ในขณะที่ความจริงส่งกลิ่นเหม็นคะคลุ้งไปทั่วผืนป่า สื่อกระบอกเสียงของกัมพูชาอย่างแคมพูเชียทเมเดลี่ ภายใต้เงื้อมมือของฮุนเซน กลับกล้าลงข่าวบิดเบือนราวกับอยู่คนละมัลติเวิร์ส ป่าวประกาศว่ากองทัพกัมพูชาคือผู้พิชิต สังหารทหารไทยไปแล้วกว่า หกพัน นาย และบาดเจ็บอีกนับหมื่น จนถึงขั้นกล้าเรียกร้องให้กองทัพไทยไปเก็บ เพราะกลิ่นคาวเต็มป่า ทั้งที่ความจริงมันคือการฉายภาพความพ่ายแพ้ของตัวเอง ทับซ้อนลงไปบนคำโกหก เพราะแม้แต่ชาวเขมรเองยังไม่เชื่อน้ำหน้าสื่อตัวเอง หลายคนตั้งคำถามว่าในเวทีอาเซียน ไทยเผยตัวเลขผู้สละชีพเพียง ยี่สิบ นาย ซึ่งเป็นตัวเลขที่โกหกไม่ได้ในระดับสากล แต่นางมาลีโฆษกกลาโหมเขมรกลับนั่งอมพนำไม่กล้าประกาศตัวเลขความสูญเสียแม้แต่คนเดียว จึงเป็นที่แน่ชัดว่าตัวเลขดับ หกพัน บาดเจ็บ สองหมื่น ที่สื่อเขมรประโคมข่าวออกมานั้น แท้จริงแล้วมันคือตัวเลขความพินาศของฝั่งกัมพูชาเอง ที่ต้องการโยนความอัปยศมาให้ฝั่งไทย เพื่อกลบเกลื่อนความล้มเหลวของรัฐบาล แต่ทว่าครับ ความจริงที่น่าเวทนาที่สุดถูกเปิดเผยโดยกองทัพเรือไทย เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ต้องจำใจดองทหารกัมพูชาเอาไว้ เพราะฝั่งนั้นทิ้งเพื่อนคาสนามรบอย่างไม่ใยดี เพจกองทัพเรือระบุชัดเจนทั้งไทยและอังกฤษว่า ยังคงรักษาร่างทหารกัมพูชาที่ตุยจากการปะทะบริเวณบ้านหนองรีจังหวัดตราดเอาไว้ เพื่อรอให้มาติดต่อรับกลับไปประกอบพิธีให้สมเกียรติชายชาติทหาร แต่คำตอบที่ได้คือความเงียบกริบ ไร้การติดต่อ ไร้การแสดงตัวคาดกันว่าทหารเขมรที่รบหนักจนหิวโซหมดแรงหามเพื่อนกลับมา หรืออาจได้รับคำสั่งจากเบื้องบนว่าห้ามรับ เพราะการรับทหารเขมรกลับ นั่นหมายถึงการยอมรับความสูญเสีย และต้องควักเงินจ่ายค่าชดเชยแก่ครอบครัว ซึ่งรัฐบาลฮุนเซนพยายามหลีกเลี่ยงทุกวิถีทาง เพื่อรักษางบประมาณและภาพลักษณ์ลวงตา ภาพความเหลื่อมล้ำนี้ยังชัดเจนขึ้นไปอีก เพราะล่าสุดครับ เมื่อเพจดังอย่างมังกรซ่อนตัวเผยคลิปวิดีโอพิธีพิธีของทหารยากจน ที่เพื่อนพยายามหามร่างกลับมาได้เพียงไม่กี่รายญาติพี่น้องต้องจัดงานอย่างอนาถาตามมีตามเกิด ฝังลงในดินอย่างเรียบง่ายท่ามกลางความโศกเศร้า ไร้การดูแลหรือสนับสนุนจากส่วนกลาง มีเพียงเงินเยียวยาเศษเสี้ยวจากหน่วยงานท้องถิ่นที่เทียบไม่ได้เลยกับชีวิตที่เสียไป ตัดภาพไปที่งานของระดับนายพลหรือลูกหลานคนรวยในกัมพูชา ที่จัดอย่างยิ่งใหญ่อลังการ สะท้อนให้เห็นว่าในดินแดนแห่งนี้ชีวิตทหารเลวมีค่าไม่ต่างจากมดปลวกในสายตาผู้นำ
ใช่แล้วครับ อย่างไรก็ตามนะครับ สถานการณ์ยิ่งเลวร้ายลง เมื่อล่าสุดครับ ฮุนเซนสั่งเกณฑ์ทหารใหม่กว่า สองพัน นายเข้าสู่แนวหน้า พร้อมปล่อยคลิปวิดีโออวดอ้างการเคลื่อนพลเพื่อข่มขู่ไทย แต่วินาทีที่ทหารใหม่เหล่านั้นก้าวเข้าสู่สมรภูมิ พวกเขาไม่ได้ถูกมองว่าเป็นศัตรูที่น่าเกรงขาม แต่ถูกมองด้วยความสมเพชและเวทนาในฐานะปุ๋ยยี่ห้อทหารเขมร วาทกรรมนี้ไม่ได้มาเพราะความสะใจเพียงอย่างเดียว แต่มันคือเรื่องจริงที่เจ็บแสบ เพราะเป็นที่รู้กันดีว่าหากใครก้าวคลาดดับดิ้นในสนามรบแห่งนี้ ผู้นำของพวกเขาจะตัดหางปล่อยวัดทันที ร่างกายของทหารเหล่านั้นจะกลายเป็นสารอาหารบำรุงป่าชายแดน โดยที่ไม่มีใครได้กลับบ้าน นี่คือโศกนาฏกรรมของประเทศที่ถูกขนานนามว่าเป็นแดนสแกมเมอร์ ผู้นำถนัดใช้คำหวานหว่านล้อม ปลุกระดมด้วยความรักชาติและสัญญาลมๆแล้งๆ แต่ในความเป็นจริง เมื่อสิ้นชีพในสนามรบ พวกเขาก็กลายเป็นเพียงสิ่งไร้ค่าที่รัฐบาลไม่อยากรู้จัก เพราะตลอด สิบหก วันในนรกที่ถูกลืมนี้ เสียงปืนใหญ่ที่คำรามกึกก้อง ยังไม่น่าสะพรึงกลัวเท่ากับความเงียบที่ตามมา และความจริงที่น่าขยะแขยงที่สุด ไม่ใช่ภาพการปะทะ แต่มันคือกลิ่นครับ กลิ่นเน่าเฟะที่ลอยคลุ้มากับสายลม ผสมปนเปไปกับลมหายใจของทหารไทยหน้าแนว ตอกย้ำว่ามีชีวิตเท่าไหร่แล้วที่ต้องละลายหายไปในสมรภูมิระลอกที่สองนี้ โดยกลิ่นที่พัดมาปะทะหน้าทุกคืน คือรายงานสถานการณ์ที่แม่นยำที่สุด ว่าความสูญเสียของกัมพูชานั้นมหาศาลเกินกว่าจะซุกไว้ใต้พรม ร่างไร้วิญญาณที่นอนอืดพองกลางแดดและฝนส่งกลิ่นสาบสางจนแทบสำลอก มันฟ้องโลกถึงความอำมหิตของผู้นำในพนมเปญที่พยายามป่าวประกาศว่าสถานการณ์ปกติ ทั้งที่ทหารของตัวเองกำลังเป็นเหยื่อความขี้กลาดของคนสั่งการ เมื่อไทยพยายามส่งร่างคืนให้ตามหลักมนุษยธรรม คำตอบที่ได้รับจากผู้นำกัมพูชา คือการถ่มน้ำลายใส่หน้าลูกน้องตัวเอง แล้วตะโกนบอกโลกว่า นั่นไม่ใช่ทหารเรา ไทยก็แค่จัดฉากขึ้นมา ทั้งที่มีบัตรประจำตัวคล้องคอ มีรูปถ่ายภรรยาและลูกใบเก่าๆในกระเป๋าเสื้อ หลักฐานความเป็นมนุษย์ชัดเจนขนาดนี้ แต่พวกเขากลับถูกตีตราว่าเป็นสิ่งไม่มีตัวตน และต้องกลายเป็นเพียงปุ๋ยไร้ญาติอย่างน่าเวทนา ภาพที่สลดใจยิ่งกว่าคือการส่งกำลังพลระลอกใหม่เข้ามาถมช่องว่าง เด็กหนุ่มที่แววตาเต็มไปด้วยความตื่นกลัว ชายแก่ที่ควรได้พักผ่อน หรือแม้แต่ผู้หญิงท้องที่ถูกเกณฑ์มา พวกเขาไม่ใช่ทหารอาชีพ แต่เป็นเพียงเหยื่อที่ถูกผลักให้เดินย่ำลงบนรอยเท้าของรุ่นพี่ที่เพิ่งเน่าตุยไป เพื่อรอวันที่จะกลายเป็นรายต่อไป
ทุกค่ำคืนทหารไทยต้องจำใจโรยปูนขาวลงบนร่างเหล่านั้น ไม่ใช่เพื่ออำพรางความตุย แต่เพื่อระงับกลิ่นที่ฟ้องประจานความอำมหิตของผู้นำเขมร แต่จำไว้เถิดว่าปูนขาวกี่ตันก็ไม่มีทางกลบเสียงร้องไห้ของครอบครัวที่รออยู่ข้างหลังได้ สักวันเมียและลูกที่รอคอยจะตั้งคำถามกับฮุนเซนว่าคนรับของเขาหายไปไหน ศัตรูที่แท้จริงของทหารกัมพูชาไม่ใช่ทหารไทยที่ถือปืนอยู่ตรงหน้า แต่คือคนในห้องแอร์ที่พ่นคำลวงส่งพวกคุณมาทิ้งชีวิต แล้วปฏิเสธว่าคุณไม่มีตัวตนในวันที่คุณเหลือเพียงซาก คืนนี้กลิ่นความตุยยังคงรุนแรง และมันกำลังตะโกนบอกความจริงที่สักวันจะระเบิดออกมาจากผืนดิน ความจริงที่ไม่มีผู้นำทรนานคนไหนจะฝังกลบมันได้ตลอดกาล
ហើយចូលមុនបាត់ហើយ
វាលមៀលវាលមៀលមិញហ៎អត់ដូរមួយដូរមួយ
ទៀតទៀតចូលស្អែកត្រូវនេះអាមួយចុះ
ភ្លេចភ្លេចចាប់គូទៅហើយ
ហ្នឹងហើយហ្នឹងហើយជើង
ជើងជើងមកកើតអីចឹងឯងជើងមកកើតត្រយ។